สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Chimeraland วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป EVO กระต่ายกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ EVO ขั้นแดงนะครับ แต่เราจะพูดถึงขั้น 3 ดาวก่อนขั้นทองเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ใช้ยาอะไรบ้างนะครับสำหรับ ขั้นน่าจะเป็น Noble นะถ้าผมจำไม่ผิด มาดูกันครับกระต่ายหยกพันปีนะครับ ทีนี้ก็ ง่ายๆครับ อันนี้ก็น้ำค้างอำพันครับ น้ำค้างอำพันเนี่ยก็คือว่าถ้าเราไป ลง challenge ต้นไม้หรือโทเทมต้นไม้เนี่ยมันก็จะ สุ่มได้มานะครับ แต่สำหรับเขี้ยววอลรัสเนี่ยเราก็ต้องไป ตีเจ้าวอลรัสในทะเลนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบก็ลองเปิดสมุดดู ถ้าเปิดสมุดก็วอลรัสหน้าตาก็จะ ประมาณนี้ วอลรัสก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราไปเห็นตาม map มันก็จะเป็นตัวที่มีเขี้ยวนะ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ เราก็มาดู ต่อ ทีนี้พูดในส่วนของปีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีกมังกรนะครับหาได้จากเควสซอนะครับ เควสซอจะมี 2 แบบนะครับเพื่อนๆสำหรับขั้น Noble ทีนี้เราก็จะมาดูว่าทั้ง 2 แบบหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเควสซอ นี่เลยครับ เจ้าตัวนี้เลยครับเควสซอมังกุฎนะครับ แล้วก็เควสซอโคแอคประมาณนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะเพื่อนๆดูให้ดี สามารถ drop ปีกมังกรได้นะ ทีนี้เรามาดูต่อมาครับปุ๊บ เป็น วิญญาณอสูรหมื่นปีครับ ก็เป็นลูกไฟทอง ทั่วๆไปนะครับ ก็ ลงป้ายบ้างหรือว่าไปตีบอสตามแบบ 3 ดาวก็ได้เนาะโอเคครับเพื่อนๆ อันนี้พูดถึงในระดับ Noble ไปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ยา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของยา แล้วก็มาดู ในระดับ Noble นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็นมินาเล่ มินาเล่เป็นกระต่ายตัวสีน้ำตาลที่วิ่งตาม map เพื่อนๆก็กด search เนื้อสัตว์เล็กได้เลยนะครับ ก็จะเจอ
ว้าว
ส่วนมากก็จะเจอนะ เป็นมินาเล่ตัวเล็กๆสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็บวกยาวิวัฒนาการ ในระดับ Noble ในระดับพันปีเนี่ย1ลูกนะครับ มาดูในส่วนของการโจมตีนะครับ คุณภาพการโจมตี สูงสุดนะครับ 75 แล้วก็ พลังชีวิต 69 นะครับ แล้วก็ ป้องกัน 66 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาดูกันในส่วนของหมื่นปีกันบ้างครับ 30,000 ปีนะ ในกระต่ายเนาะ กระต่าย 30,000 ปีก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ มี ชุดคลุมนิดนึงนะครับ เรามาดูส่วนประกอบนะครับ ก็จะเป็น กระต่ายสีขาวเราเรียกกันง่ายๆคือกระต่ายตัวเล็กสีขาวนะครับ หาได้ก็ตามทวีปเก่าก็ได้นะหรือว่าจะไปทวีปใหม่ก็ได้ก็จะมีอยู่ตามแมปนะครับแล้วก็ลองหาดูแล้วก็บวกยาวิวัฒนาการนะครับอีก1เม็ดก็คือว่าขั้น 30,000 ปี ก็จะได้กระต่ายหยก หมื่นปีมานะครับ ก็จะประมาณนี้เรามาดูค่าพลังโจมตีครับค่าพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 95 นะครับอันนี้คือสูงสุดเลยคือ 95 แล้วก็ พลังชีวิตนะครับก็ประมาณ 89 แล้วก็พลังป้องกัน 86 นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเรามาดูน้องกระต่ายนะครับ น้องกระต่ายทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ากระต่ายของผมเนี่ยค่าพลังเท่าไหร่นะครับ ค่าพลังของมันก็ประมาณ 29/50 นะครับอันนี้คือพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิต ก็ 10/54 แล้วก็พลังป้องกัน 12/46 ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ 4.8 อันนี้คือติดตัวนะแล้วก็ ค่าแปลงพลัง 4% ก็ไม่มีอะไรครับปกติ เรามาดูในส่วนของ skill มันไม่ให้อะไรมาเลยครับ ไม่ให้อะไรมาเลยเดี๋ยวเราต้องไปใส่เอาเองเดี๋ยวดูว่าเราจะใส่อะไรบ้างแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้คือเรามีกระต่ายเรียบร้อยนะครับ จริงๆเราก็สามารถ warp ไปได้เลยนะครับ คือวิธี warp ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ว่ากดวิวัฒนาการตัวที่2เห็นไหมครับวิวัฒนาการตัวที่2ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเรามียาแล้วนะครับแล้วเราก็ กระต่ายเรียบร้อยแล้วก็สามารถกด warp ไปได้เลยครับ warp ไปเลยครับทีนี้พอเรากด เครื่องบินกระดาษไปแล้วเนี่ยกด warp แล้วมันก็จะชี้มาที่ นี่ครับหัวจิ้งจอกก็คือว่าที่เราจะ evo กันนะครับ ทีนี้เราก็จะ warp ไป ทีนี้เราก็มาถึงในที่ evo แล้วเราก็เจอหมอผีคนเดิมครับ เราก็จะเรียก สหายเราออกมาเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมครับน่ารัก เดี๋ยวเราไป evo กันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็ได้กระต่าย 30,000 ปีมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็หน้าตาแบบนี้ครับตาแดงแล้วก็มี accessory นิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่มากนะครับสำหรับกระต่ายนะเพื่อนๆก็ดูหูยาวนะครับโอ้โห สะท้อนแสงมาก เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปลองบินกันดูแล้วเดี๋ยวเราจะลอง skill ด้วยนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไป บินกันเลยครับ บินก็ค่อนข้างเร็วนะครับเพื่อนๆเร็วมาก มีดาวตกให้ดูด้วยนะสุดยอดไหมครับ สวยมากครับวิวตอนกลางคืน ทีนี้เดี๋ยวเราจะหาเป้าหมายแล้วกันครับเดี๋ยวดูว่า เราจะตีตัวอะไรดีเพราะว่าตอนนี้เลเวลมันก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะ โอ้มี barrier ด้วยเดี๋ยวดูนะครับว่าเจ้ากระต่ายเนี่ย skill ไม่มีนะครับค่าพลัง 8,300 นะครับไม่มีอะไรเลย แล้วตรงนี้ก็โจมตีแค่ 51 51 นะครับป้องกัน ก็ 511 นะครับแล้วก็ critical 328 แล้วก็ต้านทาน 50 ครับแล้วก็เพิ่ม damage 3นะครับลด damage 1ก็ประมาณนี้ แล้วมาดูครับ ค่าโจมตีบวก3ครับค่าป้องกันบวก4ค่าพลังชีวิตบวก62นะครับเจาะเกราะบวก2 critical 1ต้านทาน1นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตอนนี้เลเวล4 ค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเลเวลก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาลอง skill กันนะครับแต่ก่อนอื่นผมใส่ skill ป้องกันให้กระต่ายผมทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ 17,000 นะครับยังไม่มีอะไร เพิ่มเติมนะครับแต่ในส่วนของการโจมตีก็ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับก็ใช้เดิมๆเลยครับ ใช้ประมาณนี้นะแล้วก็เลเวลผมก็เป็น62นะครับทับ70ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียก Royal Charm แล้วกันนะครับสำหรับ ตัว Royal Charm ก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับ RC นะครับอสูร ธรรมดา แล้วก็ กดเรียกครับ ถ้าเราเรียก Royal Charm คนอื่นก็สามารถตีได้นะแต่เราก็จะได้ของนะครับ ดูให้ดีครับถ้ามี RC อยู่บนหัวก็ ตีไม่คุ้มครับมันไม่ได้อะไรคนอื่นเขาได้นะครับเขาจะมาปล่อยตามแมปไว้เฉยๆ ต้องดูให้ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้กระต่ายผมตีนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องช่วย นิดหน่อย ทีนี้เราได้กวางมา1ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ กระต่ายเราโซโล่ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ขอใส่อาวุธก่อนครับ กระต่ายก็เมามันไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ให้มันตีไปสักพักก่อนก็ได้นะครับ เผื่อไว้ เผื่ออยากจับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ ยิงกวางไปนะครับ ทีนี้ดู skill ครับ skill กระแทกนะครับ ค่อนข้างดี กระแทก2รอบเลยนะครับ ทีนี้เป็น skill O เขาบอกว่ามันเป็น skill คล้ายๆล็อกเป้า ทีนี้กระตุ้นหน่อย กระต่ายก็จะ ตีไม่เข้านะครับ บอกเลย ไม่ค่อยเข้า ตีเข้าน้อยครับ แต่รู้สึกว่าทางด้านเจาะเกาะหลอดเหลืองครับ ค่อนข้างลด เห็นไหมครับ ลดพวบพวบพวบเลยเห็นไหมครับ ตัว skill นี้เจาะเกาะน่าดูครับ เอาเรื่องครับ สำหรับลดค่าหลอดเหลืองบอส หรือว่าค่าป้องกันของบอสเนี่ยผมเรียกค่าป้องกันแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ถ้าหลอดเหลืองหมดเนี่ยก็คือว่าบอสก็จะ ล้มนะครับ อันนี้อธิบายให้ผู้เล่นใหม่ฟังไปด้วยเลยนะครับ skill ค่อนข้างดีครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ ขอฮิวเลือดหน่อย ยิงฮิวเลือดนิดนึง ระยะก็ค่อนข้างไกลนะครับ เห็นไหมครับ กระต่ายอยู่ตรงนู้นนะตีอยู่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบครับ ถ้าเป็นสำหรับระยะไกลนะครับ สามารถอยู่ห่างได้ตีได้ครับ ดูครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับกวาง ถ้าอัพพลังแล้วก็ น่าจะ ไปได้ไกลครับสำหรับกระต่าย ถ้า เพื่อนคนไหนชอบนะ ผมก็แนะนำกระต่ายครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ระยะไกลดีครับ ระยะไกลดีสำหรับกระต่ายก็ถ้าจะใส่ก็ผมแนะนำ skill ระยะไกลนะครับ แล้วก็ระยะใกล้ เพราะว่ามันมี take เข้าไปชาร์จ มันก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคครับ ไกลด้วยแล้วใกล้ด้วย ถือว่าค่อนข้างดีครับ แล้วก็ไม่ลงพื้นด้วยค่อนข้าง ใช้อาวุธยากนิดนึงสำหรับในการจะตีกระต่ายตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าโอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะช่วยกระต่ายหน่อยละกันนะครับ เอาละครับ ทีนี้มันก็ล้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มัน drop อะไรบ้างนะครับสำหรับกวาง กวางก็ drop หนังโกเดียนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เป็นหนังกวาง เราเรียกกันสั้นๆว่าหนังกวางนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะ drop หนังคิเมร่าด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนวิญญาณตัวนี้นะครับ แล้วก็ drop แปน ปกติครับ ทีนี้ก็เก็บทั้งหมดเลย ซากก็ทิ้งไว้นี่ก่อน ทีนี้สำหรับ เจ้ากระต่ายของผมนี่ก็ประมาณนี้ ดูค่าพลังอีกทีครับ ค่าพลัง แค่นี้จริงๆครับ ในการตีกวางตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างสนุกดีครับ ในส่วนของพลังที่ใส่นะครับ ก็เป็นPP damage ลดลงนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ลด damage ระยะไกล อันนี้ผมใส่ไว้ก่อน หรือว่าจะใส่ถาวรเลย แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ต้านทานนะครับ ต้านทานของผมก็เป็น 312 แล้วก็ damage critical ลด damage critical ก็เป็น 18% ก็ 18% นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ พลังโจมตีที่ได้ก็คือ 992 นะครับ ป้องกัน 911 critical เท่าเดิมครับ 2328 ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูการตอบโต้ของกระต่ายก่อน ทีนี้กระต่ายมีอะไรบ้างครับ เราก็มาดูนะครับ ในความน่ารักของมัน ควงกระบองได้ครับ เห็นไหม ควงกระบองกับพายเรือ โอ้โห เอาเรื่องครับ ค่อนข้างสายนี้ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับ เคียงกาย นั่งบนพระจันทร์เลย เห็นชัดๆใช่ไหมครับ ค่อนข้างน่ารักนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับ เล่นตัว หน่อยครับแต่เล่นตัว <laughs> ผมก็โดดด้วยเลย มันชวนผมโดดนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับ จำและปิด <laughs> โอ้ ตำใหญ่ครับ ตำใหญ่ เอาตำเข้าไป ตำ โอ้ <laughs> เอามันใหญ่พี่ โอ้โห มันเกิน โอเคครับ ผมขอจบคลิปของผมแต่เพียงเท่านี้ให้พี่เขาตามไปก่อนเลยครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ของผมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของผมในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ กับกระต่ายตามถัง บ๊ายบาย